มีโรงงานโกดังสวยๆแนะนำจ้า จังหวัดราชบุรี พื้นที่สวยงามมากๆเลยนะครับ อยู่โซนชานเมืองหลังเขาแก่นจันทร์ สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา พื้นที่กว้างขวางนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ตรงนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งปลูกสร้างพร้อมแล้วนะครับ ผมมีอะไรบ้างแล้วหนึ่งนะฮะอย่างแรกเลยก็จะมีโกดังโรงงานนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะสองออฟฟิศสำนักงานสามนะฮะบ้านพักพนักงานแล้วก็สี่นะครับลานกว้างๆเมื่อกี้นี้นะฮะอย่างที่ห้าก็จะมีร่องสวนปลูกผักผลไม้ด้านหลังนะครับอย่างที่หกนะฮะสาธารณูปโภคครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหม้อแปลงน้ำประปานะครับโซนนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับผม ต่อไปเรามาดูในโรงงานกันอ่านะครับโซนนี้เราก็จะมีโฟล์คลิฟต์ให้ด้วยนะครับ เจ้าของแถมโฟล์คลิฟต์ให้ด้วย ที่สำคัญนะครับว้าวว้าวว้าวไปเลยนะครับ เจ้าของมีห้องเย็นให้ด้วยนะครับผมห้องเย็นขนาดยาว สิบแปด เมตรนะครับ กว้าง สิบสอง เมตร แล้วก็สูง เจ็ด เมตรนะครับผมโอ้ใหญ่มากๆเดิมทีตรงนี้เป็นโกดังเก็บหอมนะครับผมหอมหัวใหญ่นะฮะทั้งในประเทศแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเย็นที่ใช้เก็บหอมนะฮะ รักษาอุณหภูมิอยู่ที่ สาม องศาถึง สี่ องศานะครับ เพื่อเก็บหอมให้ได้ยาวนานนะครับ ขนาดโรงงานตรงนี้นะครับ ยาว สี่สิบ เมตร กว้าง สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็สูง แปด เมตรนะครับมีหม้อแปลงให้ด้วยนะครับผมหม้อแปลงไฟฟ้าพร้อมใช้งานขนาดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีสายแรงต่ำให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้สายไฟเรียบร้อยพร้อมใช้รอบโรงงานนะครับ เดินไฟเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะพาเข้าไปดูในห้องเย็นนะครับอ่าอันนี้จะเป็นข้างในห้องเย็นเก็บหอมนะฮะขนาดกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ยาว สิบแปด เมตร แล้วก็สูง เจ็ด เมตรนะครับอ่าเก็บหอมได้หลายร้อยตันนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับ เย็นมากนะครับ ข้างในนี้ พื้นแข็งแรงมากนะครับ เราเทปูนหนามากนะฮะ แล้วก็มีคอยเย็น มีความเย็นที่เย็นมากๆ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นเครื่องทำความเย็นนะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์คอยร้อนนะฮะ แล้วก็ตู้ควบคุมนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ขนาด สิบห้า แรงม้าทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็ทำความเย็นได้สบายๆเลยนะครับ ศูนย์องศา สอง องศานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักพนักงานนะครับ ผมมีอยู่ สาม ห้องนะครับ เรามาดูโฉนดแปลงนี้กันนะครับ พอดีเจ้าของให้โฉนดตัวนี้มานะฮะ ก็มันจะมีเลขที่โฉนดนะครับอ่าสองหกหกแปดสองนะฮะอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ ก็จะมีพื้นที่มีมีแปลนบอกนะฮะอืมอันนี้จะเป็นลักษณะอันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าเนาะ อืม เป็นประตูทางเข้าตรงนี้ประมาณในโฉนดจะระบุไว้ประมาณ สิบสอง ไร่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในกรมที่ดินนะครับว่า โฉนดเป็นเท่าไหร่นะครับ กรมที่ดินนะฮะ แล้วก็ search เข้าไปเลยนะครับ ค้นหาแปลงที่ดินนะครับ กรมที่ดินนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เลือกจังหวัดราชบุรี ราชบุรีนะครับ ปิดไปก่อน เอ แล้วก็เลือกเป็นอำเภอ เมือง เลขที่โฉนดนะครับ เลขที่โฉนดเมื่อกี้ก็จะเป็น สองหกหกแปดสอง นะครับ สองหกหกแปดสอง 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 นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลย นะครับ อ่าฮะ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่า อ่า อยู่เจดีย์หักนะฮะ อำเภอเมืองราชบุรี สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน สิบสี่ ตารางวานะครับ สิบเอ็ด ไร่นะครับ อ่ะ ปิดหน้าต่าง ปึ๊บ อ่า ก็จะขึ้นมานะครับ อ่า เส้นสีแดงๆตรงนี้นะฮะ จะเป็นที่ดินตรงนี้ผืนนี้นะฮะ อ่า จะเป็นตรงนี้ ผืนนี้เลย ตรงกับโฉนดนะครับ รูปโฉนดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เป็นสี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ แต่ว่าเฉียงๆนิดนึง นะฮะ ก็นะครับ เมื่อกี้ประตูที่เราเข้ามาตรงนี้นะครับผม มีพื้นที่ อ่า คอนกรีตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของทำคอนกรีตให้แล้ว มีโรงงาน ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ห้องพักพนักงานนะครับ แล้วก็เป็นห้องเย็น ตรงนี้จะเป็นห้องเย็นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาคารห้องครัวนะครับผม เกี่ยวกับการเกษตรนะฮะ อ่ะ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าตรงนี้จะเป็น พื้นที่การเกษตรนะครับ ทำได้นะครับ อีก ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ น่าจะประมาณหกไร่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะประมาณอีกสี่ไร่ สี่ห้าไร่นะครับ โซนตรงนี้นะครับ พื้นที่ว่างๆ ลานกว้างนะครับ อ่า ตรงนี้ ทีเนี้ย ตรงนี้นะครับ จะดียังไง ดีกับการค้าขายยังไงนะครับผม เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ใกล้ตลาดสี่เมืองนะครับผม ใกล้ตลาดสี่เมืองมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ที่เราอยู่คือตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น อ่า อันนี้นะครับ นี่ตรงนี้ หลังคาสีน้ำเงินเห็นไหม อ่า ตรงนี้นะครับ คือพื้นที่โรงงานโกดังเมื่อกี้นะครับ สีน้ำเงินตรงนี้ อ่า ทีนี้เราจะไปตลาดสีเมือง เราจะดูว่าจุดตรงนี้นะครับ อ่า บริษัท ที เอส Prime Trading นะครับผม จะไปตลาดสีเมืองราชบุรีนะครับ ว่าไกลไหม อ่า นะครับ ตลาด สีเมือง ราชบุรีนะครับ อ่า ตลาดผักนี่ครับ ปึ๊บ อ่านะครับห่างจากตลาดศรีเมือง ห้ากิโลนะครับ ประมาณ ห้ากิโล เดินทางจากตรงนี้ไป สิบ นาทีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ตลาดศรีเมืองนะฮะ มาเดินทางพาผ่านถนนเพชรเกษมนะครับ เข้าตลาดศรีเมืองนะครับอ่านี่นะฮะตลาดผักศรีเมือง โซนนี้นะครับจะเป็นตลาดศรีเมืองนะฮะ ตั้งแต่นี่เลยนะครับปื๊ดนะโซนนี้จะเป็นตลาดศรีเมืองทั้งหมดเลยครับ อ่าฮะก็ทำเลดีนะครับ อยู่ในเมืองราชบุรี ไม่ได้อยู่ในเมืองมาก แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตลาดศรีเมืองนะครับ อยู่ติดกับถนนเพชรเกษมนะฮะไม่ห่างจากบายพาสนะครับ คือสะดวกมากๆนะครับ ที่ผืนนี้นะครับ แล้วก็โกดังโรงงานตรงนี้นะครับ ใครที่จะทำการเกษตรนะครับ เก็บมะพร้าว เก็บหอม เก็บกระเทียม อ่านะครับ ค้าส่งไปต่างประเทศนะครับ ไปภาคใต้มาเลสิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ครับเป็นฮับสำคัญมากๆนะครับอ่าเพราะว่าพื้นที่การเกษตรนะครับ ส่วนรวมจะอยู่ที่ตลาดศรีเมืองนะครับ โอเค ก็ใครสนใจที่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมติดต่อได้เลยครับ
ใครที่ต้องการใช้โรงงานใช้พื้นที่นะครับในการประกอบธุรกิจนะครับ จะเช่าหรือจะซื้อก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ